สวัสดีค่ะทุกทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตหน้าแปลงนะคะ แปลง เอ เจ็ด เอ แปด นะคะ ลูกค้าเข้าทำสัญญาแล้วก็เข้าใช้ประโยชน์ทันทีนะคะ หลังจากทำสัญญานะคะ และวันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตหน้าแปลง เอ หนึ่ง นะคะ แปลงที่ยังว่างหนึ่งแปลงสุดท้ายนะคะสำหรับโซน A ค่ะ แปลงนี้ค่ะ เอ หนึ่ง เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวา ราคาตารางวาละ เจ็ดพัน บาทนะคะสำหรับแปลงนี้ ดาวเพียง ห้าหมื่น บาทเข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะคะสำหรับแปลง เอ หนึ่ง นะคะ และโซน B นะคะเราก็ยังมีแปลงว่างอีกนะคะ แปลงละ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ตารางวานะคะ ซึ่งแปลงโซน B นะคะ แปลงที่ยังว่างก็จะมี บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า บี เจ็ด นะคะ บี หนึ่ง ตารางวาละ เจ็ดพัน บาทนะคะ บี สอง ตารางวาละ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะคะ บี สาม ตารางวาละ ห้าพันสามร้อย บาท บี สี่ ตารางวาละ ห้าพันสองร้อย บาทนะคะ บี ห้า ตารางวาละ เจ็ดพัน นะคะ แล้วก็ บี เจ็ด ตารางวาละ เจ็ดพัน นะคะ นี่คือแปลงที่ว่างรอบวงเวียนนะคะ ถ้าท่านใดชื่นชอบที่ดินรอบวงเวียนแห่งนี้นะคะ บรรยากาศแบบนี้นะคะโหวันนี้อากาศบริสุทธิ์มากๆเลยค่ะ แดดไม่แรงมากนะคะ ลมพัดเย็นสบายมากเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ท่านใดสนใจเข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะคะ อยู่ใกล้กับมสวองครักษ์นะคะ ใกล้กับบิทเทอร์สวีทนครนายกนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ